เหรียญเก๊มีลมร้อนไหม ก็ ต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นคนทำเก๊ คุณจะย้อนกลับไปทำลมร้อนไหม นะครับ โอเคเมื่อกี้มีคนถามถึงอะไรสายหลวงปู่ดูลรับไหมครับผมซื้ออยู่แล้วครับเป็นพระแท้ปู่ดูลเก่งแต่ผมก็บอกคุณเลยผมไม่มีทางจะซื้อดี เท่าคนสุรินทร์ ให้ผมซื้อปู่ดูลจากคุณมาผมก็ต้องย้อนเอากลับไปขายคนสุรินทร์อยู่ดี ที่ผมนั่งพูดแบบนี้ได้เพราะผมเป็นคนที่ชาชินกับวงการพระเครื่องแล้ว ผมแค่อยากให้คุณได้เห็นทุกมิติทุกแง่มุม ของวงการพระ แล้วคุณพิสูจน์ดูว่าวิธีแบบนี้ คุณมีความสุขคุณแฮปปี้ไหมแค่นั้นเองครับ นะฮะ ก็ ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาเมื่อกี้มีคนถามถึงเรื่องใบเซอร์ ขำ มุมไลฟ์สดใหม่ดูดีมากรอเลย <laughs> ขอบคุณครับ นะ ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่า ใบเซอร์อ่ะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดี จริงๆใครว่าใบเซอร์ไม่ดี ดี ดีอะไรรู้ไหมครับ ดีที่ทำให้วงการพระเครื่องมันปั่นป่วนไงครับ ใบเซอร์เนี่ย คุณรู้ไหมครับเวลาเขาออกยังไง คุณเอาพระไปทิ้งไว้เอาตะกร้ามาลูก เขาก็จะเอาพระที่คุณไปทิ้งให้เขาเนี่ย เสียบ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  แล้วพอถึงวันที่มีเซียนมาเขาก็จะยกผ้าไปถามพี่อันนี้แท้ไหม เขาไปที่ ตู้นั้น พี่ดูให้ทีแท้ไหม แท้แท้เก๊เก๊เขาก็ไปกรอกว่าแท้แท้เก๊เก๊ นี่คือวิธีการออกใบเซอร์นะครับผมจะเล่าให้คุณฟัง ล่าสุด เต่าสุขใจหลวงปู่หลิวบล็อกจมูกแตกตีเก๊ ถ้าคุณเอาใครมาดูอ่ะ คือมันเป็นมุกหาตังอ่ะ ไม่มีบุคลากร ขายกระดาษแบบไม่มีบุคลากรที่จะนั่งดู ก็เสียบเสียบเสียบถึงเวลาก็ไปให้คนนั้นดูพี่แท้ไหมแท้ก็ขีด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 แล้วผมถามจริงคนที่คุณไม่ให้เขาดูอ่ะ เนี่ย เขาดูเป็นทุกอย่างเหรอ ไม่ ล่าสุดไม่ใช่แค่ผม สุดท้ายคนใน กลุ่มเขาเองอะ ก็ออกใบเซอร์ไม่ได้ก็คืนกันเป็นแสนเป็นล้าน คุณเห็นปะ สุดท้ายการออกผลใบเซอร์คุณไม่มีทางจะปกป้องกลุ่มพระของตัวเองได้หมด นะสุดท้ายก็ไปโดนพระ ที่พวกกันเองขายไป แล้วต้องบอกว่าราคาโคตรเซียนนี่เขาขายกันแพงไง คราวนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนฮะ ต่อให้ recheck ก็เถอะ คุณเป็นคนซื้อพระไปแล้วคุณไปส่งผลครั้งแรกเก๊บอกให้คุณไป recheck คุณจะนอนสบายใจไหมคุณจะตาหลับไหมดีดีกว่า
ใช่
คือตอนนี้ผมบอกเลยว่า ไอ้ใบหลอกหาตังชาวบ้านเนี่ย คือมันแทบไม่มีความหมายอะไรแล้วเพราะว่าพระเนี่ย คนที่เขาดูแท้เขาก็ขายคนที่ดูพระเป็นน่ะ เขาก็ขายกันได้ขายง่ายสบายลื่นเริง ดีอีกพระแท้ออกใบเซอร์ไม่ได้ได้ซื้อถูกเอามาขายคนดูเป็นได้กำไรก็มีมุมดี ไม่ใช่มีมุมไม่ดีแต่สุดท้ายมันทำให้อะไรมันทำให้ องค์กร เสื่อม ทำไมมันจะไม่เสื่อมอ่ะ ก็พระที่ออกใบเซอร์ไม่ได้ก็พระของคนในองค์กรน่ะ คนในองค์กรน่ะสายตรงมันคือเสาหลักค้ำองค์กร เมื่อคุณออกบัตรมั่วซั่ว ไปทำร้ายชื่อเสียงของคนในองค์กรที่เป็นเสาหลักเสาก็หายไปทีละต้นหายไปทีละต้น แล้วองค์กรจะอยู่ยังไงอะครับ ถูกไหมฮะ สุดท้ายมันก็จะไม่มีใคร ช่วยดูให้ สุดท้ายก็ทำร้ายกันเอง สุดท้าย นะไอ้กระดาษนี้มันก็จะไม่มีความหมาย แต่กระดาษใบนี้มันจะไม่มีความหมายไปพร้อมๆกับความศักดิ์สิทธิ์ขององค์กรครับ ฝากไว้ให้คิด แน่นอนครับพระแท้เนี่ยให้ออกบัตรไม่ได้คุณไปขายใครก็ได้ คุณเห็นไหม เน็ตไอดอลทุกวันนี้ก็โดนเรื่องใบเซอร์กันทุกคน คุณเห็นเปล่า สุดท้ายมันก็โดนต่อกันเองทุกคนครับ เห็นไหมฮะสุดท้ายแม้กระทั่งเน็ตไอดอล คนที่บอกโอ้โหใบเซอร์ดีนักใบเซอร์ดีนักมันก็โดน ถูกไหมครับ เพราะพระทุกองค์ทุกวันนี้เขาก็ต้องเอาไปออกใบเซอร์เพราะคุณสร้างกระแส ว่าใบเซอร์มันคือเทพเจ้าอ่ะ แล้วสุดท้ายคนดูไม่เป็นอ่ะให้พระคุณแท้ๆคุณก็ออกไม่ผ่านเหมือนเดิม จะมาร้องแร่แหกกระเชออะไรอ่ะ ถูกไหมฮะ ไออย่างพระผมอ่ะ ผมขายถูก พระแท้ขายถูกให้เอากลับมาผมก็ขายใหม่ได้ แต่ไอ้พระแท้ที่ขายแพงอ่ะ เวลามันมีปัญหา มันรับผิดชอบยากกว่าพระที่ขายถูกนะผมจะบอกให้ อย่ารอให้ถึงวันนั้น นะฮะ วันที่ มันจะไม่เหลือความศักดิ์สิทธิ์อะไร ให้กับวงการสำหรับผม ง่ายๆชัดเจน เพื่อนๆรอฟังข่าวดีได้เลยครับ ผมจะเปิดสอน เดือนละครั้ง ผมทำแน่นอน ผมเปิดสอนเดือนละครั้ง ผมยังคิดเลยทุกวันนี้ผมไม่จำเป็นต้องเอาความรู้ของผมอะ มาทำให้ ไอ้พวกที่ไม่ชอบผมฉลาด จริงๆ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำไว้ใน YouTube เนี่ย ใครที่มีปัญหาอะไรเข้าไปดูอ่ะ ก็จะไขข้อสงสัยไปได้ระดับหนึ่ง ผมจะเปิดสอนครับ ดีไหมฮะ แล้วใครที่มาเรียนกับผม ผมก็จะแจกเสื้อคนละตัว แล้วผมจะให้คนที่มาเรียนกับผมอะออกไปซื้อพระได้ หากำไรกับพระได้เล่นพระได้ เหมือนกับให้คนที่มาเรียนกับผมเนี่ย ออกไปทำมาหากินได้ ดูที่ครับว่ามันจะเก่งกว่ามันจะเล่นพระได้ดีกว่า นะ คนที่ฟังเน็ตไอดอลไหม แล้วผมจะสอนให้เดือนละครั้ง นะฮะใบประกาศนียบัตรมันเอาไปไหนไม่ได้เดี๋ยวผมทำเสื้อให้เลย ถูกป่ะใครที่มาเข้าคอร์ส เรียนกับผมผมทำเสื้อให้ไปเลย เวลาใส่เสื้อตัวเนี้ยออกไปในสนามเนี่ยมันจะได้รู้ว่า หรือว่าเวลาใส่ไปด้วยเฮ้ยเนี่ย เป็นคนที่มาอบรมกับสันขวานแล้ว ผมน่าจะให้เฉพาะ คนที่รักผมอะเก่งไม่จำเป็นที่ต้องทำให้ไอ้คนที่มันไม่ชอบเราอะ รู้ข้อมูลพวกนี้ แล้วเก่งตามไปด้วย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน